สันนิษฐานนะ
โอเคนะครับ ก็
อันนี้8 นาฬิกา 28 นาทีเป็นสีบรอนซ์ขับ
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา
จริง
อยู่กันใน map Blox Fruits กันอีกแล้วครับหรือ Blox Fruits นั่นเองนะครับ
บันทึกภาพคือ 7 กุมภาพันธ์ แต่
ก็
วงจรปิดที่มีการเผยแพร่ก่อนหน้านี้
คลิปนี้ผมก็จะมาแจกโปรสคริปต์นะซึ่งเป็น
นะฮะ 8 นาฬิกา
โปรสคริปต์ที่
57นาที
ดีใช้ได้นะครับก็
แล้วรถเนี่ยสีขาว
เป็นโปรสคริปต์อันใหม่นะครับ
คันนั้นยังไม่มี
ก็
แต่อันนี้คือล่าสุดแต่ยังมี
อันใหม่นะอันเก่าก็ไม่รู้ครับ ถ้าเกิดไปดูช่องวอลเคเซอร์อาจจะเห็นว่าอันเก่านะครับ แต่อันนี้ผมแจกก็เอา
มือเนี่ย
คิดไว้ซะว่าเป็นอันใหม่ด้วยกันนะครับโอเคครับ
ซ้ายมือเนี่ยไม่มีคัน
ก็คลิปนี้ผมก็ต้อง
นะเป็นภาพที่
มาแจกไม่ใช่ก่อนเราตัวก่อนนะ
ส่วนขวามือเนี่ย
คิดคนอาจจะคิดเหมือนกัน
รถซ้ายนะฮะ แต่คนละเวลาห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะแต่มาพร้อมกับสีน้ำเงินแล้วอันนี้ล่าสุดที่เราได้ภาพมา
งานคลิปนี้ผมก็ต้อง มาดูกันนะนี่ใครวะเนี่ย คลิปนี้ผมก็ เอาด้นสดเอาเองนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ระบุว่าผู้ต้องสงสัยมีอยู่2 คน
ครับก็มารีวิวโปร แล้วก็มันจะมีโปรลงดันนะครับซึ่งโปรลงดันนี่โคตรดีนะก็คือ
การพาตัวทั้งสองคนกลับไปแค่ก่อนตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
มันจะเหมือนคอมมากเลยนะคือแบบถ้าเกิดกด Q Auto ใช่ไหมมันก็คือมันก็จะคิวมันทุกตัวนะครับ
มีการพาไปที่สภ. เดิมบางนางบวชแล้ว ครับพร้อมกับรถคันก่อเหตุด้วย ส่วนทางข่าวชายสองคนดังกล่าว
นี้มีคนกำลังลงกันอยู่นะ
จะเกี่ยวข้องกับการฆ่าอย่างไรบ้างตอนนี้ตำรวจยังไม่ให้ข้อมูล
เฮ้ยลงกันอะไรวะ นะครับกดมากด Enter นะครับ
ส่วนข้อมูลที่มีออกมาก็คือว่าผู้ต้องสงสัยผู้หญิงที่ถูกจับเนี่ยเป็นหลานของผู้ตายจริงหรือเปล่า
แล้วก็ กด แล้ววะ
อันนี้เป็นกระแสข่าวนะฮะแต่ตำรวจยังไม่ยืนยันนะ
กดได้เฮ้ยกดอะไรวะ ผมไปลงดันกับเขาด้วยดีไหมอ่ะ
เช่นเดียวกับข้อมูลว่าผู้ตายสรุปแล้วว่า
เออไม่เป็นไรแต่เขาลงดันแล้วไม่เป็นไร
น่าจะอายุ 62 ปีเป็นคนสระบุรีอันนี้ก็เป็น
แต่การที่คนพิมพ์ตามนี้ไปนะครับเป็น คลิปนั้นเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างนะ
เพียงกระแสข่าว
ก็คือวิธีการเอานะก็คือกดเข้าไปแล้วก็กดคัดลอกครับ
เดี๋ยวรอตำรวจสรุปอีกทีหนึ่ง ว่าตกลงแล้วกระแสข่าวออกมาว่าผู้ตายอายุ 62 เป็นคนสระบุรี
พอกดคัดลอกเสร็จปุ๊บก็มาวางครับ นี่เข้ามาในเกมแล้วก็มาวางแล้วกดโนมแล้วก็กด Enter แล้วก็กด X คัดเข้าไปนะครับแล้วก็รอแป๊บนึงครับ
ผู้ต้องสงสัยหนึ่งในนั้นเป็นหลานผู้ตายเลยด้วยจริงหรือไม่
ถ้าเกิดว่ามันแหลกๆอย่างนี้แซงก็ได้นะครับถ้าเกิดมันไม่แหลกแบบ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะครับ
เรื่อยๆแสดงว่าไม่ได้นะ เนี่ยโปรมาแล้วนะครับนี่ครับเป็นโปรวันนี้เป็นโปร
พบว่ามี
ที่เปิดโปรเป็นหน้าเด็ก
เอาอาวุธปืนอากาศกราดยิงรถของนายกอบจ
เด็กเขียวเด็กเขียว นั้นเปิดนะครับก็
ที่จังหวัดนครนายก
ถ้าอย่าไปกดปิดนะครับ กดปิดปุ๊บคือแบบทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ auto set spawn point auto farm เบิงม็อบเบิงม็อบนี่อย่าไปเปิดมันเลยนะครับ แล้วก็ตัวแรกคาร์เดอร์ซีนี่ก็ไม่รู้มันนะครับ auto farm บน candy นะครับ ก็มีอะไรหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็มีบัดดี้โซฟเดอะดาร์ก auto ดาร์กเจอก็มีนะครับ ก็นี้ครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับก็จะกด auto farm ให้ทุกคนเลื่อนมาข้างล่างกระตุนครับให้เลือกมาเวบอลของก่อนผมนั่นอย่างเช่นผมจะลองเลือกนะผมจะลองเลือกแบบเลือกแบบเลือกขานะเป็นสตัดนะ อันนี้ก็อะไรไม่รู้อันนี้ก็teleport นะวิธีการได้บอกก็กดไปตรงนี้แล้วก็เลื่อนได้นะครับ แต่มันบังก็ เลื่อนมาได้เนี่ยเลื่อนมาได้ โอ้ยยิ่งบังกว่าเดิมอีก ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยก็จะเป็นมานี้ก็เลือกเกาะได้นะครับเราจะไปเกาะไหนนะครับอันนี้ก็ auto ไปเกาะเอ้ย เฮ้อกดโอ้ แต่ไม่เป็นไรนะก็ ไม่เป็นไรนะบูผมเปิดโปรใหม่ได้แล้ว เปิดโปรใหม่ ลองดูนะว่ามันจะเปิดตอนนี้มันจะเกมเด้งหรือเปล่านะ ก็โชคดีเกมไม่เด้งครับ เพื่ออะไรมาวะเนี่ย นี่ครับก็ รอก่อนนะครับ ลองตัดไปตอนที่ได้แล้วกันนะครับก็มาแล้วโอ้โหนี่ พอมาปุ๊บมีโปรมานะโอ้โหอยู่โลกหนึ่งอะเมื่อกี้ผมเผลอกดไง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้องกดไปที่โลกสามอีกโอ้ เอ้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับก็รีวิวที่โลกหนึ่งได้นะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็น player อะไรครับสามารถ auto kill player meet กับกันได้นะครับแล้วก็มี farm body อะไรมากมายนะครับอันนี้ก็อย่าไปกดมันนะอู้เกือบ ผมไม่เกิดอะไรอีกต่อไปนี่ก็จะเป็นที่โรงแรม นี่ก็ที่เลือกเมนูแล้วจะเอาอะไรกด shop นะก็จะเป็นที่ซื้อพวกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เกิดใครที่มีตังค์แล้วก็เผลอไปซื้อนี่ก็ เป็นสมอลเล่นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ดูขายบอลนะครับก็ อะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ก็จอยอะไร auto click ก็มีนะ เรียบ auto click อันนี้ stat code นะครับก็ มีหลายโค้ดนะครับแล้วก็มีอะไรมากมายนะครับ รีวิวแปลว่า anti เค walk on the water ครับอ่ะนี่ผมลองเปิด walk on the water ดูเนี่ยมันก็จะเดินได้นะครับถ้าถามว่าทำไมเดินได้นะครับก็คือเปิดนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะมีหัวน้ำแข็งขึ้นมานะครับโอ้โห ผมพูดยังไม่ทันไหนเลยหัวน้ำแข็งมาแล้วเนี่ย คนน่าจะรู้แล้ว ก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นอย่างนี้นะคนอื่นจะเห็นไหมที่ผมดูมาเหมือนจะไม่เห็นนะหรือเห็นวะนี่ผมก็ไม่รู้นะแต่น่าจะเห็นนะเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งอย่างนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะก็จะเป็น สีอะไรใช่ไหมกด devil fruit ก็คือตัว fruit แค่นี้นะก็มีนะแค่คลิปนี้ผมก็มารีโปรนะเอ้ยอย่าลืมผมรีวิวการฟาร์มด้วยนะครับก็ให้ทุกคนนะเกิดไปตรงนี้เลือก weapon เดี๋ยว หนึ่งขึ้นก่อนเดี๋ยวตากน้ำตาย แล้วก็เลือกอาวุธมันอย่างนั้นถ้าเกิดอาวุธมัน bug เงี้ยเรากด reset weapon แล้วก็มันจะมานะครับ อะไรดี ไอ้ขาวนะครับแล้วเรียกมาข้างบนนะก็เราจะฟาร์มเลเวลไปเลยนะครับเนี่ยโอ้โหมันจะว้าไปให้เลยนะครับเตือก็ ระวังตกน้ำกันด้วยนะเพราะว่าที่โลกสามผมเคยว้าอย่างนี้แล้วมันตกน้ำนะครับโอ้โห เกือบตายเลยนี่ ก็จะว้าไปที่เกาะมอเตอร์เซเว่นนะครับโอ้โห นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมว่าแล้วมันจะตกน้ำเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกน้ำวิธีการไม่ให้ตกน้ำครับก็คือกด skill ค้างไว้นะ มันจะช่วยมากแต่ตัวละครเรามันจะ มันยังไงไม่รู้ เหมือนจะเดินทางไปกันนะมีการ lag ด้วยโอ้ยเฮ้ยอย่างนี้มันจะเด้งไหม โอ้ อ๋อ เอากลับไปที่เดิมนะครับ ผมโชว์ดูว่านึงเปิดเสียงกันมันไม่มีเสียง มันมีเสียงอยู่แล้ววะ โอเคมันยังไม่มีเสียงเนี่ยพอมีมันไม่สามารถตีไม่ให้กดหมายเลขคานะครับหรือกดอะไรก็ได้นะครับ มันจะตีโคตรรัวนะครับดูดิ โคตรรัว ฟังเสียงนะครับฟังเสียง โคตรรัวนะครับ รู้กันนะว่ามันจะฟาร์มได้เท่าไหร่นะครับ ดูดิแล้วตีโคตรรัว คือแบบรัวจัดอ่ะ โอ้ ตีโคตรรัวนะทุกคน โอ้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  ติด quest แรกแล้วอ่ะ เข้าที่โลกสามบนโลกสองก็ตีรัวได้เหมือนกันนะ งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไม่นะคลิปนี้ผมก็มีเพียงแค่นี้นะครับก็ได้จะมา ทำอะไรดูนะครับถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยมันไปหรือจะกดหยุดหรือก็ถ้าเกิดมันไป ก็ค่อยเปิดนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ EP นี้จะเป็นการแจกโปรคิงพีชนะครับก็เอ้ยคิงลีเจนดดี้เอ้ยคิง อะไร คิงลีเจนเออคิงลีเจนใช่ปะคิงลีเจนน่าจะแจกคิงลีเจนนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะแจกคิงลีเจนนะ แล้วก็พอแจกคิงลีเจนเสร็จปุ๊บผมจะมาแจก Blox Fruits ต่อนะครับก็เป็น auto farm ใหม่นะครับ แต่ไอโปรคิงลีเจนนะอาจจะไม่ใช่แจกวันนี้นะอาจจะไปแจกวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ผมอาจจะแจกตอน เที่ยงนะ วันพรุ่งนี้โรงเรียนผมหยุดนะก็ คนไหนที่โรงเรียนไม่หยุดเหมือนผมครับก็โชคร้ายไปหน่อยนะครับ ดูดิ นี่ขนาดผมแบบยังไม่ได้คุยอะไรนะดูดิตีโคตรรัว ครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบายนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นนะก็ดูได้ครับโอเคนะครับไปละ
เกิดเหตุที่จังหวัดนครนายกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีคนร้ายเอาศพยิงรถของนายกอบ ตบางเสาธงแล้วก็ทีมงานขณะเดินทางไปสอบนายกท้องถิ่นในพื้นที่ กลายเป็นว่านายกอบตท่านนี้บาดเจ็บสาหัสแต่ว่าทีมงาน3คนยังยื้อกันนายกอบตเสียชีวิตนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุและเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำนายกอบตบางเสาธงที่กำลังบาดเจ็บอยู่ด้วยเบื้องต้น